ข่าวด่วนครับทุกคน เปิดภาพอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ขับซาเล้งครับ ล่าสุดวันนี้นะครับทุกคนทางด้านแฟนเพจนะครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ ก็ได้มีการโพสต์รูปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ขับรถซาเล้งครับทุกคน เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ใครขับรถซาเล้งเป็นบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ อุ้มอิ่มขับไม่เป็นนะครับ <laughs> ต้องบอกแบบนี้เลย ทุกคนอุ้มอิ่มเห็นแบบอุ๋งอิ๋งขับซาเล้งแล้วเรารู้สึกว่าทำไมน้องเก่งจังเลยอะนะครับนะอุ๋งอิ๋งขับซาเล้งด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็บุกสวนทุเรียนวันนี้ครับทุกคนนะครับทางด้านแฟนเพจนะครับพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเนี่ยได้เขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่าอุ๋งอิ๋งพาเลาะสวนทุเรียนนะครับทุกคนซึ่งอุ้มอิ่มนะครับก็ไปแสดงความคิดเห็นนะบอกว่าทำไมน้องขับรถซาเล้งเป็นนะครับ โอ้โหนะครับทุกคนสุดยอดมากๆนะครับอีหลาทำไมขับรถเป็นครับทุกคนซึ่งน้องเนาะทำอะไรด้วยตัวเองเป็นหมดเลยอ่ะทุกคนเก่งอุ๋งอิ๋งเก่งมากครับทุกคนขนาดอุ้มอิ่มเองเนี่ยขับซาเล้งเนี่ยยังขับลงข้างทางเลยคือคือเราบังคับไม่ได้ครับทุกคนนะครับแต่ขับรถยนต์น่ะขับเป็นแต่ว่าขับซาเล้งเนี่ยขับไม่เป็นก็เลยอึ้งว่าอุ๋งอิ๋งทำไมขับซาเล้งเป็นซึ่งมันอาจจะง่ายสำหรับคนอื่นนะครับพอพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนที่ดูอยู่เนี่ยก็อาจจะขับเป็นทุกๆคนนะแต่อิ่มอึ้งคือสะออนนะครับทุกคนสะอื้นสะออนว่าทำไมน้องขับเป็นนะฮะอ่าน้องก็พาแม่ฮักบุรีรัมย์นะครับนะใช่ไหมอ่านะครับทุกคนได้ไปแบบบุกสวนทุเรียนกันวันนี้ครับทุกคนเราจะได้เห็นทางด้านแฟนเพจนะครับเนี่ยสายแว้นครับเห็นไหมครับอุ๋งอิ๋งขับเองเลยบุกสวนทุเรียนภูเขาไฟนะครับวันนี้โอ้โหสุดยอดมากๆเพราะพ่อพ่อเอกบอกว่าสายแว้นหลบไปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขับเองเลยนะครับเก่งมากนะเก่งมากครับทุกคนวันนี้เนาะเป็นวันวันหยุดของเขาเนี่ยน้องอุ๋งอิ๋งก็มีการแบบว่าถือทั้งทุเรียนภูเขาไฟของดีศรีสะเกษเห็นไหมครับทุกคนชวนคนไปเที่ยวอีกนะนี่คืออุ๋งอิ๋งไปเที่ยวสวนทุเรียนภูเขาไฟแล้วช่วงนี้เป็นฤดูกาลทุเรียนนะครับแล้วก็เป็นฤดูกาลเงาะพออุ๋งอิ๋งถือทุเรียนเนี่ยครับทุกคนเชื่อว่านะครับมีแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนเนี่ยอยากไปเที่ยวสวนทุเรียนแน่นอนนะครับนะอุ๋งอิ๋งก็เหมือนเป็นเป็นทูตอ่ะเป็นทูตพาทุกคนพาเที่ยวอ่ะนะครับทุกคนเนาะต้องบอกว่าในปัจจุบันนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่ว่าน้องจะหยิบจับอะไรเนาะก็กลายเป็นเงินเป็นทองไปหมดหยิบจับอะไรก็มีมูลค่าหยิบจับอะไรก็กลายเป็นพรีเซนเตอร์ไปหมดครับทุกคนทำเสื้อออกมาก็คือขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับทุกคนเนี่ยพอน้องหยิบจับอะไรเนี่ยทุกอย่างก็กลายเป็นกระแสก็กลายเป็นไวรัลนะครับคนดูเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปที่น้องถือทุเรียนรูปที่น้องขับซาเล้งเนี่ยแฟนๆก็มาแห่แชร์กันนะทุกคนคนทั่วโลกเนี่ยก็จะได้เห็นนะครับนะก็ถือว่าวันนี้อิมก็ได้เห็นอะไรที่แปลกๆอุ๋งอิ๋งเนี่ยขับซาเล้งเป็นเพิ่งรู้จริงๆทุกคนเพิ่งรู้ตอนแรกคิดว่าน้องจะจะขับไม่เป็นนะพอเราเห็นน้องขับเนี่ยก็คืออึ้ง ขับรถอ่าตอนตอนแรกเป็นภาพนิ่งใช่ไหมอ่าเราเราแบบยังอึ้งไม่พอนะ เรามาอึ้งตอนที่พ่อเอกเนี่ยนะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอน้องอีกครับทุกคนเนี่ยน้องขับเองจริงนะครับ นะ แต่ว่าทะเบียนรถคันนี้ไม่มีไม่มีเลขทะเบียนนะครับ <laughs> โอ้โหสวนสวยมากครับทุกคนเป็นสวนทุเรียนภูเขาไฟ นะครับเนาะคนดังนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่า งานเนี่ยเลื่อน นะครับเมื่อวานนี้งานเลื่อนนะครับ ก็เลยทำให้น้องวันนี้นะ ว่างนะครับทุกคนว่างแล้วก็พักผ่อนเนาะก็ถือว่าเป็นพักผ่อนแล้วก็หากำไรให้กับชีวิตตัวเองนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะก็ไปเที่ยวสวนนะครับมองพื้นที่สีเขียวให้เต็มที่พักผ่อนนะครับดูวิวธรรมชาติให้เต็มตาแล้วกลับมาสู้แสงไฟใหม่นี่นะครับทุกคนเนาะก็ถือว่าเวลาแฟนคลับนะเห็นอุ๋งอิ๋งแบบว่าอยู่ในโมเมนต์ที่แบบเที่ยว แล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะเที่ยวแล้วก็ทำแบบกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแฟนคลับเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ให้ความสนใจมากๆเนาะ นะครับทุกคนอ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับทางด้านอุ๋งอิ๋งเนาะคือเมื่อคืนนี้เนาะเอ่อเมื่อเมื่อคืนนี้น้องก็มีการไลฟ์นะครับร้องเพลงให้แฟนๆฟังเห็นไหมครับทุกคน งานหยุดแต่อุ๋งอิ๋งคือไม่หยุดร้องเพลงตื่นเช้ามาก็มีไลฟ์นะครับให้แฟนๆหายคิดถึงกันนะ สำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับอ่ะทุกคนตอนนี้นะครับแม็กกี้กลับมาแล้ว ตอนนี้แม็กกี้กลับมาแล้วนะครับ แม็กกี้กลับมาแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวอิมไปเพิ่มเพื่อนก่อน เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันต่อ นะครับแม็กกี้กลับมาแล้วอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวอ่ะทุกคนไปติดตามนะ นี่นะครับ Facebook อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับอ่ะไปติดตามเลยเพจอิกกี้มาแล้ว นะครับ นะครับอ่ะสำหรับทุกคน ใครที่ติดตามอิกกี้นะครับอุ้มอิมก็จะปักลิงก์ นะครับให้กับทุกคน อ่าเดี๋ยวไปเพิ่มเพื่อนก่อน นะครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาติดตามเนาะเกาะติดสถานการณ์สำหรับหลายคนเนี่ยนะครับก็เป็นห่วงในเรื่องของคะแนน ที่โหวตให้กับอุ๋งอิ๋งนะครับ หลายคนตามตามติดในเรื่องของคะแนนนะครับเดี๋ยวอ่ะเอาเป็นว่า นะครับอุ้มอิ่มเนี่ยจะนะครับ ปักหมุดเนาะไว้ใน Facebook อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะตอนนี้ได้ลิงก์มาแล้วอ่าตอนนี้ได้ลิงก์จากอีกี้กลับมาแล้วนะฮะทุกคน อ่ะให้ทุกคนไปมาตามติดเอานะครับ อ่านอกเรื่องเลยคราวนี้พอดีเพิ่งเมื่อกี้มีมีพี่ส่งมาให้นะครับ นะครับอ่ะก็ฝากทุกคนเนาะไปกดติดตาม สำหรับพี่กี้ของเรากลับมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็อึ้งเลย นะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะขับซาเล้งก็เป็นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ